ทำให้ผู้ชายหันมาสนใจคุณด้วย 2 วิธีนี้ ก่อนที่จะไปพูดถึง 2 วิธีก็ต้องบอกว่าเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ จริงๆทุกคลิปแหละเป็นความเห็นส่วนตัวที่ผมเจอเองกับตัวความรู้สึกส่วนตัว แล้วก็จากเพื่อนที่เคยมาปรึกษาทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง ดังนั้นเนี่ยผมก็จะยำรวมให้คุณนำไปใช้ แต่บางคนอาจจะต้องปรับเพื่อที่จะให้ตรงกับคู่ของคุณนะครับ ลองไปปรับใช้กันดู มาสู่ข้อที่ 1 แกล้งทำตัวเปิ่นๆ เอ๊ะลืมบ้าง แกล้งทำตัวเปิ่นๆ แกล้งเดินชนโต๊ะ แกล้งอะไรเงี้ย เป็นสิ่งที่นั่นแหละครับ เป็นการดึงดูดสนใจที่จะทำให้คนมองคุณอย่างแน่นอน มันอาจจะฟังดูเฮ้ยโค้ชเอ็มทำไมมันต้องทำเวอร์ขนาดนั้น แต่จริงๆมันเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่คุณจะทดสอบได้ว่าเฮ้ยผู้ชายนั้นน่ะหันมองคุณหรือเปล่าแล้วเขารู้สึกยังไง เขามองคุณด้วยสายตาแบบไหน เช่นคุณอาจจะเดินไปแล้วอาจจะไปชนโต๊ะของเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆกับคนที่คุณแอบชอบก็ได้ แต่มีสิ่งเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ คือตอนที่คุณแกล้งทำตัวเปิ่นๆเนี่ย สมมติไปชนโต๊ะใช่ไหมคุณต้องมองเขาด้วยนะครับ ตอนที่คุณชนธรรมดาตึ๊บแล้วคุณหันไปดูเขาว่าเขามองคุณหรือเปล่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณทดลองได้แล้วคุณจะต้องส่งสายตาไป แต่อย่าไปแบบส่งสายตาหวานเยิ้มเฮ้ยหันมามองใช่หรอไม่เอาครับ ส่งสายตาไปแป๊บหนึ่งแล้วรีบหลบครับ เหมือนกับจะบอกเขาเล็กน้อยว่าเรามองเขาอยู่แต่เหมือนไม่ได้มองเข้าใจความหมายของผมไหมครับ คือเหมือนเรามองหรือไม่มองอะไรประมาณนั้น และทำไมผมถึงบอกว่ามองเหมือนไม่มอง นั่นคือข้อที่2ครับทอดสะพานให้เป็น หลายคนมักจะบอกเสมอใช่ไหมครับว่าเฮ้ยผู้หญิงถ้าไม่จีบก็ไม่ได้เปล่าวะยุคนี้ใช่ไหมผู้ชายก็น้อยกว่าและหลายคนก็บอกโอ้โหสวยเลิศเชิดหยิ่งทำให้ผู้หญิงหลายๆคนอ่ะมักจะบอกกับเพื่อนๆเสมอว่าเฮ้ยก็ชอบก็จีบไปสิวะไม่เห็นเป็นไรเลย ซึ่งผมก็จะบอกว่าจริงครับไม่เป็นไรครับ แต่จีบยังไงให้มันเนียน เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะจีบจนมันดูไม่เนียนและไม่น่าดึงดูดไม่น่าสนใจเสน่ห์ไม่มี เพราะผู้ชายความรู้สึกข้างในเหมือนเรายังไงเราก็ต้องจีบเปล่าวะอะไรประมาณนี้นะครับ วิธีจีบให้เนียนคือการทอดสะพานไปก่อน ให้เขารู้ว่าเอ้ยเราเหมือนจะมีใจให้หรือเปล่าวะแล้วก็ดึงสะพานกลับเพื่อให้เขาอ่ะตามกลับมาดูว่าเอ๊ะผู้หญิงคนนี้คือใครยังไงชอบเราจริงหรือเปล่า แล้วพอเราทำอย่างเงี้ยบ่อยนะครับ ทอดสะพานไปดึงสะพานกลับทอดสะพานไปดึงสะพานกลับเขาจะเริ่มสงสัยเขาจะเริ่มหันมามองเขาจะเริ่มสนใจเรามากขึ้นและเขาจะเริ่มก้าวเข้ามาบนสะพานที่เราแอบสร้างไว้แล้วก็ดึงไปดึงกลับอยู่วันยังค่ำนั่นแหละครับวิธีนะครับยกตัวอย่างเช่นคุณอาจจะร้องขออะไรบางอย่างจากผู้ชายคนนั้นเช่นสมมติคุณเป็นเพื่อนร่วมงานหรือทำงานอยู่ในห้องเรียนอย่างเงี้ยคุณอาจจะแบบยืมลิควิดยืมสมุดนะครับหรือว่ายืมดูโจทย์ข้อนี้หน่อยสิที่อาจารย์สอนไปหรือว่าถ้าเกิดตอนนี้กำลังเรียนออนไลน์ใช่ไหมอาจจะยืมชีทอันนี้ได้ไหมจดหรือเปล่าตามไม่ทันอินเทอร์เน็ตไม่ดีเมื่อเขาหยิบยื่นบางอย่างให้คุณหรือกำลังจะทำให้อะไรเงี้ยคุณก็แบบโอเคได้แล้วแหละมีเพื่อนคนนี้ให้ขอบคุณมากนะเห็นไหมครับเหมือนคุณจะตัดบทแต่ไม่ตัดบทเหมือนคุณทอดสะพานไปแต่ก็ดึงสะพานกลับก็คือไม่ให้เขาเดินสะพานข้ามมาเห็นไหมครับนี่คือสิ่งที่จะทำให้คุณอ่ะดูเหมือนกับเฮ้ยดึงดูดเข้าไป เฮ้ยมันคืออะไรวะยังไงมันคือการดึงดูดความสนใจให้ผู้ชายสนใจคุณมากขึ้นจากที่เขาอาจจะไม่เคยมองคุณเลยอ่ะเขาจะเริ่มมองว่าผู้หญิงคนนี้คือใครนะเหมือนกับเข้ามาในเส้นไทม์ไลน์ของชีวิตฉันมันถูกดึงดูดไปหาเธอเฮ้ยมันคืออะไรวะแล้วหลังจากนั้นเราค่อยตรวจสอบในระยะเวลาต่อไปเรื่อยๆนะครับว่าเอ๊ะเขาเริ่มคุยกับฉันมากขึ้นหรือเปล่านะแชทหาฉันมากขึ้นหรือเปล่านะอันเนี้ยค่อยไปว่ากันต่อในคลิปอื่นๆนะครับดังนั้นถ้าอยากทำให้ผู้ชายหันมาสนใจคุณตั้งแต่แรกๆก็ใช้2สิ่งนี้ได้เลยครับ